สองถิ่นอีสาน เพื่อนบ้านยาวไกล กูมุทาไซ เสไล เมืองที่ตั้ง สพมเลย หนองบัวลำพู สร้างสรรค์เรียนรู้ เชิดชู นโยบาย บูรณาการการทำงานทันสมัยด้วยหัวใจใส่ใจบริการ รู้คนรู้งานบริการเป็นหน้าที่มีจิตอาสา รู้คนรู้งานบริการเป็นหน้าที่มีจิตอาสา แหลมตะวันลับฟ้า มุ่งมั่นก็สัญญาพัฒนา ประสิทธิภาพสำนักงาน ขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา พัฒนาคุณภาพของชีวิต ด้วยเจตจำนงที่สุดจริต สืบสานพันธกิจพิชิตงาน รู้คนรู้งานบริการเป็นหน้าที่มีจิตอาสา รู้คนรู้งานบริการเป็นหน้าที่มีจิตอาสา แหลมตะวันละฟ้า มุ่งมั่นก็สัญญาจะพัฒนา ประสิทธิภาพสำนักงาน ขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา พัฒนาคุณภาพของชีวิต ด้วยเจตจำนงที่สุดจริต สืบสานพันธกิจพิชิตงาน ด้วยเจตจ นงที่สุจริต สืบสานพันธกิจพิชิตงาน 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 สืบสานพันธกิจพิชิตงาน
อ้ายคนบ้านไกลสอบบรรจุได้มาลงเมืองเลย อยากบอกอ้ายยังบอกเคยสิฮักผู้ใดตั้งแต่แรกเจอ เพียงแรกพบหน้า ได้สบสายตากับเธอ หัวใจอ้ายนั้นละเมอ ใจมันเผลอรักเพียงแรกพบ อยากหูจักกันจึงทักจึงถามคนงามแม่นไผ น้องบอกมาบรรจุไหมเป็นสาวเมืองเลยหันแนวอายจา ไทยไตคืออายสิมีบ่นอนวาสนา ได้เคียงคู่คลองน้องยาสาวเมืองเลยคนงามตาคม ที่สะพานรักเลยลำพู อายอยากหู คนหูมีแฟนแล้วไป ถ้ายังบ่มี หากอายได้บ่ซ้ำใบ เกิดมาบ่เคยหักใคร จากหัวใจหนุ่มเมืองหนองบัวไอ้คนไทยไตมาทิ้งหัวใจอยู่ที่เมืองเลย สะพานรักเลยลำพู จงเป็นพยานอ้ายหักน้องหลายถ้าได้เคียงคู่จะอยู่กับน้องจนวันชีพวาย สิหักเจ้าจน วันตายหักเจ้าหลายผู้สาวเมืองเลย ที่สะพานรักเลยลำพู อ้ายอยากฮู้ คนฮู้มีแฟนแล้วไป ถ้ายังบ่มี หากอ้ายได้บ่ซ้ำใบ เกิดมาบ่เคยฮักไผ จากหัวใจหนุ่มเมืองหนองบัวอ้ายคนไทยไตมาทิ้งหัวใจอยู่ที่เมืองเลย สะพานรักเลยลำพู จงเป็นพยานอ้ายฮักน้องหลายถ้าได้เคียงคู่จะอยู่กับน้องจนวันชีวายสิฮักเจ้าจน วันตายฮักเจ้าหลายผู้สาวเมืองเลย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสื่อสารสาระดี ทุกวันพฤหัสบดีที่นี่สพมเลยหนองบัวลำภู โดยกลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกล เทคโนโลยี สารสนเทศ และการสื่อสาร รายการของเราออกอากาศเป็นประจำ ทุกวันพฤหัสบดี ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไป โดยสามารถติดตามรับชมได้ทาง Facebook Fanpage และช่อง YouTube สื่อสารสาระดี สพม.เลยหนองบัวลำภู ดิฉันนางสาวปฏิตาเยี่ยมหาน ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ เพื่อนำเสนอข้อมูล ข่าวสาร การดำเนินงานตามภารกิจของทุกกลุ่มงาน และเพื่อเป็นการเผยแพร่ ผลงานทางด้านการศึกษา ความเคลื่อนไหวในด้านต่างๆ ของสพม.เลยหนองบัวลำภู ให้กับผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับรายการของเราด้วยนะคะ เราไปดูข่าวคราวความเคลื่อนไหวแรกกันค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำภู โดยกลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดอบรมเชิงปฏิบัติการ ด้านวินัยและกฎหมายการปกครอง ให้กับผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัด โดยมีนายไพโรจน์พรหมสอน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำภู เป็นประธานและบรรยายพิเศษ ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อย่างเคร่งครัด ณ วรัญญารีสอร์ท อำเภอภูเรือ จังหวัดเลย
สวัสดีครับวันนี้นะครับทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำภูนะครับได้ดำเนินการจัดโครงการนะครับอบรมเชิงปฏิบัติการด้านวินัยและกฎหมายปกครองนะครับสำหรับผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำภูนะครับวันนี้ครับยามเช้ายินดีต้อนรับสู่อำเภอภูเรือนะครับจังหวัดเลยบรรยากาศนะตอนนี้นะครับที่อำเภอภูเรือก็นะครับเป็นค่อนข้างที่จะหนาวเย็นนะครับอุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า องศานะครับในช่วงเช้านะครับวันนี้ครับทางกลุ่มนะครับ พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำภูนะครับก็กำหนดจัดโครงการนะครับเพื่อนะครับเพิ่มประสิทธิภาพนะครับในการบริหารงานของผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดนะครับในเรื่องของการรักษาวินัยนะครับแล้วก็กฎหมายทางด้านการปกครองการบริหารและก็การจัดการเรียนการสอนนะครับในโรงเรียนนะครับ โดยวันนี้ครับเราได้รับเกียรติจากทางคณะทางวิทยากรนะครับที่มาให้ความรู้นะครับในเรื่องด้านกฎหมายการปกครองนะครับท่านแรกครับท่านปัญจพลจำปานินนะครับซึ่งอดีตท่านเป็นนิติกรชำนาญการพิเศษนะครับสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตหนึ่งนะครับท่านที่สองนะครับท่าน ชัยวัฒน์นะครับอาสานอกนะครับผู้ในการกลุ่มกฎหมายและคดีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาจังหวัดอุดรธานีนะครับซึ่งเป็นวิทยากรหลักในวันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงช่วงเย็นเลยนะครับ วันนี้ครับเดอได้มี วิทยากรพิเศษนะครับซึ่งท่านเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถนะครับในด้านการบริหารการจัดการเรียนการสอนนะครับเป็นยิ่งโดยท่านดรอดิศักดิ์มุ่งชูนะครับอดีตท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาจังหวัดขอนแก่นนะครับซึ่งท่านได้เป็นนายกนะครับ สมาคมผู้บริหารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาแห่งประเทศไทยด้วยนะครับซึ่งวันนี้ได้เกียรติจากท่านได้เดินทางมาจากจังหวัดขอนแก่นเลยทีเดียวนะครับ ครับบรรยากาศนะครับของการประชุมนะครับก่อนเข้าสู่การประชุมในวันนี้นะครับก็ เป็นไปตามนี้นะครับขอเรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่โครงการ อบรมเชิงปฏิบัติการด้านวินัยและการ ปกครองทางกฎหมายทางด้านการปกครองนะครับสำหรับผู้บริหารสถานศึกษาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำภูยินดีต้อนรับทุกท่านครับ
สพมเลย หนองบัวลำภู สร้างสรรค์เรียนรู้ เชิดชู นโยบาย บูรณาการการทำงานทันสมัยด้วยหัวใจใส่ใจบริการ รู้คนรู้งานบริการเป็นหน้าที่มีจิตอาสา รู้คนรู้งานบริการเป็นหน้าที่มีจิตอาสา และตะวันลับฟ้า มุ่งมั่นก็สัญญาพัฒนา ประสิทธิภาพสำนักงาน ขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา พัฒนาคุณภาพของชีวิต ด้วยเจตจำนงที่สุดจริต สืบสานพันธกิจพิชิตงาน รู้คนรู้งานบริการเป็นหน้าที่ มีจิตอาสา
แล้วก็นั่งไกลจากเขาอยู่เลย
รู้คนรู้งานบริกา
แก้วคนไทยแก้วคนละใบก็ไม่ติดแล้วก็เลยมา
ร เป็นหน้าที่
สองคนนั้นจะจะมีผลต่างกันยังไง
มีจิตอาสา
ถ้าละเมิดอย่างนี้มันเป็นละเมิดไหมคำถามคือหนึ่งมันเป็นละเมิดไหม
และตะวันและฟ้า มุ่งมั่นก็สัญญาจะพัฒนา
สองเป็นละเมิดของเจ้าหน้าที่ไหมหรือว่าเป็นละเมิดทั่วๆไป
ประสิทธิภาพสำนักงา
นี่
น
อย่างนี้ อาจจะช่วยกัน
ขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา
ผิดประมาทตามคณะกรรมการจราจร
พัฒนาคุณภาพของชีวิต
ได้ ฟ้องภายในเก้าสิบวัน
ด้วยเจตจำนงที่สุดจริต สืบสานพันธกิจพิชิตงาน
ขอบคุณกลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางศึกษาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา เลยหนองบัวลำภูที่ได้จัดโครงการดีๆ ในการจัดอบรมวินัย
สืบสาน
ครูและการปกครองขอบคุณท่านวิทยากรท่านปัญจพลจปานิน อดีตนิติกรสพป เลยเขตหนึ่งที่มาเป็นวิทยากรในวันนี้ ต้องขอบคุณท่านวิทยากรที่ได้นำเอาประสบการณ์ความรู้ที่ปฏิบัติจริงแล้วก็เป็น กฎหมายหรือว่าเป็นระเบียบจริงๆในความผิดทางละเมิดที่พวกเราชาวโรงเรียนจะต้องได้นำไปปฏิบัติแล้วก็ป้องกันการ เหตุเกิดนะครับในด้านวินัยเพื่อป้องกัน ครูที่จะกระทำความผิดทางละเมิดต้องขอบคุณวิทยากรเป็นอย่างสูงยิ่งที่ ให้พวกเราสามารถที่จะนำความรู้ทางด้านกฎหมาย หรือวิธีการต่างๆที่จะนำไปแก้ไขปัญหาเป็นการป้องกันขอบคุณครับ
คืนบ้า นยาวไกล
โรงเรียนที่สี่โรงเรียนหนองบัวพิทยาคาร
กู วุฒาไซ เส
โรงเรียนที่ห้าโรงเรียนศรีบุญเรืองวิทยาคาร
เป็นที่ตั้ง
โรงเรียนเชียงคานนะครับโรงเรียนน้ำสวยพิทยาสรรค์
ส
โรงเรียนศรีสงครามวิทยาครับ
พม
โรงเรียนภูกระดึงวิทยาคมครับ
เลย หนองบัวลำพู
โรงเรียนศรีสองรักครับ
สร้างสรรเรียนรู้
โรงเรียนวังโพนงามวิทยาครับ
เชิดชู
โรงเรียนหนองบัวลำภูครับ
นโยบา
โรงเรียนหนองสวรรค์วิทยาคาร
ย บูรณาการการทำงานทันสมัยด้วยหัวใจ
สรรนะครับ โรงเรียนสุกินจิวิทยาคม โรงเรียนปากแดง
ใส่ใจ บริการ รู้คนรู้งานบริการ
วันนี้ ขอบคุณในสปิริต
เป็นหน้าที
ของทุก่ท่านเลย
มีจิตอาสา รู้คนรู้งานบริการ เป็นหน้าที่มีจิตอาสา และตะวันลับฟ้า มุ่งมั่นก็สัญญาพัฒนา ประสิทธิภาพสำนักงาน ขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา พัฒนาคุณภาพของชีวิต ด้วยเจตจำนงที่สุดจริต สืบสานพันธกิจพิชิตง
สำหรับข่าวคราวความเคลื่อนไหวต่อมาค่ะ วันนี้เราจะพาไปชมบรรยากาศ การจัดสอบครูผู้ช่วยปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สนามสอบโรงเรียนเลยอนุกูลวิทยาจังหวัดเลย
สวัสดีครับวันนี้นะครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำภูของเรานะครับซึ่งเป็นหน่วยจัดสอบนะครับตำแหน่งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับตำแหน่งครูผู้ช่วยนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับวันนี้ครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำภูของเรานะครับมีจำนวนผู้เข้าสอบนะครับในศูนย์ที่เรารับผิดชอบนะครับก็คือศูนย์ที่โรงเรียนเลยอนุกูลนะครับมีจำนวนผู้เข้าสอบจำนวนเจ็ดร้อยสามสิบห้าท่านด้วยกันนะครับ โดยวันนี้ครับทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำภูนะครับได้รับผิดชอบนะครับเป็นหน่วยทำการจัดสอบนะครับ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับตำแหน่งครูผู้ช่วยนะครับซึ่งโรงเรียนเลยอนุกูลนะครับเป็นโรงเรียน ในความรับผิดชอบของ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำภูนะครับสถานที่ทำการจัดสอบนะครับเราได้จัดเตรียมไว้นะครับตาม นโยบายของทางกระทรวงศึกษาธิการนะครับที่ ได้ดำเนินการนะครับ แจ้งนะครับให้แต่ละศูนย์นะครับดำเนินการ จัดเตรียมนะครับหรือว่าป้องกันนะครับในเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งมาตรการป้องกันของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำภูนะครับได้มีมาตรการที่เข้มงวดนะครับเราได้ประสานทางสาธารณสุขจังหวัดนะครับเพื่อจัดส่งเจ้าหน้าที่นะครับมาประจำที่ศูนย์สอบศูนย์โรงเรียนเลยอนุกูลแห่งนี้นะครับซึ่งผู้เข้าสอบทุกท่านนะครับต้องทำการตรวจนะครับ ด้วยระบบ เอ ที เค นะครับพร้อมทั้งนะครับรับวัคซีนนะครับสองเข็มขึ้นไปนะครับตามที่นโยบายที่สพทนะครับกำหนดนะครับโดยวันนี้ครับทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำภูของเรานะครับได้จัดเตรียมนะครับบุคลากรนะครับที่ทำการควบคุมดูแลนะครับเพื่อให้ทำการสอบในครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและ บรรลุวัตถุประสงค์ตามนโยบายของทางกระทรวงศึกษาธิการครับ
สร้างสรรค์เรียนรู้เชิดชู นโยบาย บูรณาการการทำงานทันสมัยด้วยหัวใจ
ที่สะดวกเครื่องแต่งกาย
ใส่ใจ
สแกนร่างกาย
บริกา ร
ไปรอหน้าห้องสอบ
รู้คนรู้งานบริการเป็นหน้าที่มีจิตอาสา รู้คนรู้งานบริการ เป็นหน้าที่มีจิตอาสา แหลมตะวันลับฟ้า มุ่งมั่นก็สัญญาพัฒนา ประสิทธิภาพสำนักงาน ขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา พัฒนาคุณภาพของชีวิต
การสอบแข่งขันในครั้งนี้
ด้วยเจตจำนง
ก็อยู่ภายใต้สถานการณ์
สืบสานพันธกิจพิชิตงาน
การติดเชื้อของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า แต่ด้วย ความรับผิดชอบ และความมุ่งมั่นในการ ที่จะดำเนินการสอบให้ได้ครู ซึ่ง นักเรียนก็รอคุณครูอยู่ โรงเรียนขาดครูเป็นจำนวนมากและก็เป็นเวลานานแล้วดังนั้น สพฐ.จึงมอบหมาย ให้เขตได้ช่วยกันทั้งมัธยมและประถม จัดการสอบภายใต้สถานการณ์ โควิด สิบเก้า ดังนั้นของเรา สนามสอบที่สองจึง ดำเนินการตามมาตรการเข้ม ที่สุด การสอบนี้เป้าหมายก็คือต้องได้ ครู เพื่อไปสอนนักเรียน อย่างธรรมาภิบาล และที่ประการสำคัญที่สุดเลยจะต้องปลอดภัย ทุกคนจะต้องปลอดภัยโดยเรามีมาตรการตั้งแต่ ตรวจ เอ ที เค ตั้งแต่คณะ กรรมการ คุมสอบทุกคนผู้เกี่ยวข้องทุกคน และทางสนามสอบยังจัดบริการ จัดเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัด มาช่วยตรวจ เอ ที เค ทุกคน ผู้เข้าสอบก็ รับการตรวจ เอ ที เค ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าการดำเนินการครั้งนี้จะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและปลอดภัยครับผม
รายการของเราก็ได้ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้าย ดิฉันนางสาวปฏิตาเยี่ยมหาน ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ พร้อมด้วยรายการสื่อสารสาระดี ทุกวันพฤหัสบดีที่นี่สพมเลยหนองบัวลำภู โดยกลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกล เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำภู ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในวันพฤหัสบดีหน้า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
รู้คนรู้งานบริการ เป็นหน้าที่มีจิตอาสา รู้คนรู้งานบริการ เป็นหน้าที่มีจิตอาสา น แหลมตะวันและฟ้า มุ่งมั่นก็สัญญาจะพัฒนา ประสิทธิภาพสำนักงาน ขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา พัฒนาคุณภาพของชีวิต ด้วยเจตจำนงที่สุดจริต สืบสานพันธกิจพิชิตงาน ด้วยเจตจำนงที่สุดจริต สืบสานพันธกิจพิชิตงาน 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 สืบสานพันธกิจพิชิตงาน